สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนเที่ยงหรือบ่าย ประมาณเกือบบ่ายแล้วล่ะพี่น้องจ้า กลับมาพบกับยายน้อยคือเก่านะคะวันนี้ก็ได้เจอกันที่ในน้ำมื้อนี้บ่แม่นที่ท่าน้ำเด้มื้อนี้ลงในน้ำแล้วจ้าเพื่อนๆมาเบิ่ง <laughs> ฮ้านหมอลำยายน้อยมินิ <laughs> ชุดนี้ชุดมินินะคะ รับน้ำหนักยายน้อยได้อยู่จ้าชุดนี้สำประกอบสำเร็จแล้วเดินทางมาได้แล้ว นี่เลยจ้ะ ก็ได้ไปหลายโตแล้วนะคะมื้อนี้ปลาโตงาม ถามว่าโตงามบ่ก็พอได้อยู่จ้ะก็เพิ่งลง มาได้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วล่ะค่ะแต่แล่นนั่นแล่นนี่ ก็เพิ่งจะได้ เดินทางออกมาฮอด กลางกลางน้ำก็บ่ถึงกับกลางดอกจ้ะเพื่อนๆตรงนี้มันก็เป็นขอบตาฝั่งนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นเดินน้ำก็เป็นไร่นานี่ล่ะพี่น้องจ้าตะกี้เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนใส่นี่แหละบัดนี้น้ำมันท่วม ก็เลยกลายเป็นแหล่งเก็บอาหารสำหรับ ชาวบ้าน ก็ซ้ำเป็นแหล่งอาหารเนาะเพราะว่า บริเวณน้ำนี่ก็ซ้ำแหล่งอาหารของชาวบ้านล่ะจ้ะเพื่อนๆผู้ใดอยากก็ลงมา ถือสะดุ้งน้อยสะดุ้งใหญ่ลงมาก็พอได้กินได้อยากได้แหได้หยังก็ลงมาแต่ ขอบอกอย่างเดียวเลยว่าน้ำน่ะคันเกินต้านพี่น้องเอ้ยจนว่ายายน้อยจนว่าได้เฮ็ดอันนี้ล่ะนี่ เฮ็ดชุดมินิมานั่ง ก็พอนั่งได้อยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่าต้องอยู่แบบด้วยความระมัดระวังจ้ะเพิ่นบ่ทันได้ชินกับพื้นที่ <laughs> สิได้ไปหาไม้มากาดอีกอยู่พี่น้องจ๋านี่ไม้ยังบ่พอที่เดินเลยบ่เตะบ่ได้ปานใดเดี๋ยวสิ ออกไปให้ก็สิเอามาอีก หม้องละสามลำสี่ลำกับปูพอได้เดินได้ไต่จ้ะพี่น้องจ๋า ก็ยายน้อยก็เฮ็ดไปพอได้ไต่ได้ย่างนี่ล่ะตรงนี้ยังว่างอยู่ บริเวณนี้ก็เต็มก็เดินได้อยู่นะคะ แต่นอนบ่ได้ บ่คือแพลำใหญ่ลำใหญ่ก็นอนได้แต่ลำนี้นอนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแต่ว่าบ่รู้ว่ายายน้อยว่าสิตั้งกล้องหน้าแพนี่สิตั้งได้บ่เพราะว่า เวลาไปง้อยมันอยากจะจมอยู่จ้ะเพราะว่ากระติกลูกหน้ามันมีแค่5หน่วย ถ้าใส่7หน่วยนี่สิพอดีเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลูกหน้าน่ะแวบไปแล้วลูกนึง รับ ไอ้เวลาคมลง เวลาคมหน้าสะดุ้งลงมันก็อยากจมอยู่ แต่ว่าก็ไปยืนก็บ่มีปฏิกิริยาหยังดอกจ้ะเพื่อนๆก็รับน้ำหนักยายน้อยได้อยู่ดอก เดี๋ยวยายน้อยสิไปยกอีกก่อนนะคะเพื่อนๆก็มีผู้เพิ่นมายืนแซ่ยกอยู่3-4คนละเอาอีกคนนึงหายไปไหนละเหลืออยู่2คน คนนึงก็กำลังลอยเรือมาพุ่น อีกคนนึงก็ยกอยู่หั่นเพิ่นก็ได้อยู่นะคะก็เป็นคนในหมู่บ้านเฮานี่แหละจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็มาลงหากินก็ได้กินพอได้กินได้อยาก มื้อมันส่วนมากปลาหนองนี่มันก็จะถืกประมาณหลังโรงเรียนเลิกหรือประมาณนี้ล่ะ ก็จะถืกดีแต่ว่ามื้อนี้แดดจ้าแดดจัดจ้านก็บ่แน่อาจจะถืกอยู่แต่ว่าได้น้อยก็พอได้อยู่ ก็ได้อยู่นะคะว่าบ่ได้ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นปลาน้อยจ้ะมันรอดปลา5เซนน่ะ จั่งสิได้ เพราะว่าตาสะดุ้งมัน5เซนแต่ว่าปลามันน้อยกว่า5เซนพี่น้องเอ้ยยกขึ้นแตกโพๆปานข้าวตอกแตกแต่ว่าบ่ได้โตจ้า มาลุ้นกันนะคะเพิ่นบัดนี้ ไปจ้ะไปลุ้นกันเลยจ้า